คนที่จะซื้อแบตเตอรี่มาเพิ่มสำหรับกล้อง DJI Osmo Action นะครับ มันก็จะมีลักษณะแบบนี้ของการห่อหุ้มของสินค้าที่เป็นของแท้นะครับ ด้านหลังของแพ็กเกจนะครับ ก็มีข้อมูลเยอะแยะเลย ก็จะเขียนคำว่าแบตเตอรี่หลายๆภาษา มี serial number เป็นสติกเกอร์แปะไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์แปะไว้บอกว่าต้องชาร์จก่อนใช้ ผมก็ซื้อมาสองอันเลยนะครับ ผมจะแกะให้ดูนะครับว่าข้างใน เขาเตรียมไว้ให้เหมือนกับที่เราซื้อมากับตัวกล้องหรือเปล่า ผมก็จะใช้คัตเตอร์กรีดตรงนี้นะครับ ง่ายดี ข้างล่างก็จะมี คู่มือนะครับ เป็นเอกสารให้ด้วยนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ ดี เจ ไอ ที่กล่องตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เปิด ก็จะอยู่ด้านนี้ ลักษณะกล่องก็ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผมก็จะแงะฝาขึ้นมา ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ ที่ฝากล่องนะครับ มันก็จะมีที่ใส่ สล็อตของ Memory Card ตรงนี้ด้วย ผมอยากให้เราสังเกตที่เขี้ยวตรงนี้ของแบตเตอรี่ด้านล่างตรงนี้นะครับ มันสามารถใส่แบตเตอรี่เข้าไปในกล่องนี้สองด้านนะครับ มันจะมีความสำคัญยังไง เดี๋ยวผมจะถอดแล้วก็ใส่ให้ดูก่อน ผมก็จะดึงออกมาเห็นเขี้ยวตรงที่ผมชี้ตรงนี้นะครับ มันสลับมาทางด้านนี้ได้ทำไมเขาทำมาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวฐานของกล่องมันจะมีข้อมูลที่สำคัญมาก เวลาเรามีแบตเตอรี่เยอะๆที่เราจะเอาไปใช้งาน สัญลักษณ์ตัวนี้ก็บอกเราเลยนะครับว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ยังไม่เต็มนะครับ ถ้าเราชาร์จเต็มแล้วเราก็ หันไอตัวเขี้ยวตรงนี้นะครับ มาไว้ที่ตัวสัญลักษณ์ที่มันเต็ม เราจะได้ไม่สับสนเวลาเรามีแบตเตอรี่หลายก้อน นี่ก็เป็นแบตเตอรี่ที่มาพร้อมกับเครื่องนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์แนะนำวิธีการใช้ในการปลดล็อกส่วนตัวที่เป็นแบตเตอรี่เสริมที่ซื้อมาเพิ่มเราก็ต้องเอาปากกามาเขียนเพื่อป้องกันการลืมนะครับ เพราะผมมีสี่ก้อนผมก็ต้องเขียนเป็นหมายเลขกำกับไว้ ผมก็เขียนชื่อผมลงไปนะครับ ก็เขียนเป็นหมายเลขหนึ่งอันนี้ให้เป็นหมายเลขศูนย์หมายเลขสองหมายเลขสามแล้วแต่เราจะวางแผนนะครับ จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ละคนมีวิธีการวางแผนไม่เหมือนกัน เมื่อเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็แล้วแต่เราจะวางแผนนะครับ ผมก็จะมีแท่นชาร์จของผมด้วย อันนี้ผมเคยแกะของไปแล้วแท่นชาร์จตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ มีอะไรดีๆผมก็จะมาแนะนำมาให้ข้อมูลกันต่อไป ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ เสียบชาร์จ มันก็จะมีสัญลักษณ์บอก